ครับ วันนี้มาสมัครงานนะครับที่ บริษัททำ ผักเนี่ยครับ ก็ ยื่นเอกสารสมัครงานไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาครับ ก็ ขอให้ได้ครับ ก็จะได้มีงานทำ ครับ หลังจากไปสมัครงานแล้วก็ มาถามเรื่อง เปิดบัญชีนะครับ ก็มาเดินเล่น ตรงริมทะเลนะครับ ชายทะเล ที่พักผ่อนให้ออกกำลังกายด้วย ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะครับไกลๆ
ท่าเรือเขามาเล่นน้ำกันอะ
เก้าอี้นะครับ เอาไว้นั่ง ดูทิวทัศน์ ดูสวยงามดีครับ
แล้วก็แผนไปที่
ถังขยะ ก็ อันนี้คืออ๋อนี่เติมลม เติมลมจักรยานที่จอด จักรยานนะครับ ท่าเรือ เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงกำแพงนะครับ Höganäs นะครับ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อ เป็นเมืองอยู่ทางใต้ของสวีเดนนะครับติดกับเดนมาร์ก เมืองนี้ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของ การทำเซรามิกครับ สวยงามมากนะครับ ยาวไป จนสุดเลยครับ สวยงาม ครับ
เขาเอาปูไปดองเอากุ้งไปทำ
น้ำใสมากเลยครับ สาหร่าย
ไม่ใช่ไม่ถึง สุด ใสหมด
ใสดี
ใสเลยเห็นไหมนะ
น้ำใสใสครับ แล้วก็ เขาบอกว่า คนเขาก็จะมาตกกุ้งตกอะไรกันบริเวณนี้นะเพราะว่ามันเป็นซอกหินอะไรเงี้ย
กุ้งกับ
โอ้อยากทำบ้างจังเลย
ปู
น่าสนุกดี ก็จบ เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ